เปิด on หรือยัง เปิดแล้วนะครับพอเราเปิดแล้ว ให้เหยียบคันเร่งจนสุดเลย เหยียบ เห็นไหมตำแหน่งนี้มันจะเปิดออกนะครับ พอเปิดปุ๊บ เราใช้น้ำยาล้างได้เลยครับ แล้วก็ฉีดล้างเลยนะล้างทำความสะอาดนะครับ ให้คนหนึ่งเหยียบค้างไว้นะ ถ้าปล่อย สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงานซ่อมบำรุงดูแลรักษา เครื่องยนต์นะครับผม FC แจ้งว่า ตอนเช้าเครื่องยนต์ สตาร์ทติด เดินสั่นนะครับ สัก1 นาทีนะฮะเครื่องยนต์นะครับก็ จะใช้ได้เหมือนเดิมนะเดินดีเหมือนเดิมนะฮะ เราจะนำท่านไปตรวจเช็คด้วยกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แต่เบื้องต้น FC บอกว่าให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนนะแล้วก็เช็ค ของเหลว เช็คตามจุดต่างๆว่ามีอะไรรั่วซึมไหมนะฮะและทำการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันนะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็คือ เกรดพรีเมียมนะเป็น fully synthetic นะครับ นี่ใช้ได้ประมาณ 10,000 กิโลนะครับผม อย่างดีเลยนะตัวนี้ 10,000 กิโลนะครับ ใส่ในรถคันนี้นะ4 ลิตรนะครับ Toyota Wish คันนี้นะฮะ เราจะเช็คระยะ ทุกจุดนะครับ เราจะไปดูว่าเราเช็คตรงไหนบ้างนะฮะ เอาคร่าวๆสั้นๆนะเราทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ ตอนนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วนะจะเติมเข้าไปที่ ประมาณ 3 ลิตรครึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะครับ แล้วก็จะทำการดับเครื่องยนต์นะครับ หลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะและทำการวัด ดูว่าน้ำมันที่เติมลงไปจะพอดีหรือไม่นะถ้าไม่พอดีก็จะทำการ เติมเพิ่มนะครับผมประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่เรา เติมน้ำมันนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททิ้งไว้สัก1 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะดับเครื่องยนต์นะพอดับเครื่องยนต์นะครับ เราก็จะทิ้งไว้2 นาทีแล้วทำการ ตรวจวัดนะครับ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะครับ พอครบ1 นาทีนะ ให้เรา ดับเครื่องยนต์นะครับ เราดับเครื่องยนต์แล้วนะก็จะทิ้งไว้2 นาทีนะครับ ให้น้ำมัน ในตัวเครื่องยนต์เนี่ยไหลลงไปในก้นอ่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นครบ2 นาทีเราก็จะชักก้านไม้วัดขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้ครบเวลา2 นาทีแล้วนะ ดึงไม้วัดขึ้นมาครับ เช็ดก่อนนะครับครั้งแรกให้เช็ดก่อน ครั้งต่อไปเสียบ จืบ วัดใหม่ เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นตำแหน่ง ของก้านไม้วัดนะนี่ตัวนี้เขียนว่า F นะครับ F คือเต็มนะครับ น้ำมันอยู่ระดับนี้นะไม่พอนะครับ มีครึ่งเดียว ที่เหลือต้องเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเติม ส่วนที่เหลือลงไปนะครับ เราจะเติมน้ำมันส่วนที่เหลือลงไปนะฮะ เติมหมดเลยทั้ง4 ลิตรนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เกือบครึ่งลิตรนะครับ เราจะเติมลงไป เช็ดทำความสะอาดปิดฝา น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะดึงไม้วัดน้ำมันนะการวัดน้ำมันดึงขึ้นมานะครับ ดูระดับ นะครับ ดูใกล้ๆยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับระดับน้ำมันพอดีเลยนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคันนี้นะอายุงานก็เยอะแล้วนะฮะเราจะไปเช็คอะไรมั่ง1น้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับ2ดูหม้อน้ำนะดูถังพักน้ำนะครับ น้ำเต็มระบบนะครับ เพื่อให้ความชัวร์อีกที เปิดฝาหม้อน้ำครับ เปิดฝาหม้อน้ำ น้ำเต็มระบบนะฮะ ทาน นะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ น้ำยังเต็มระบบอยู่แต่เพื่อความมั่นใจนะฮะเราแนะนำให้ ดูตามจุดต่างๆเช่นข้อต่อ สายท่อน้ำนะเข้าเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับ เราดูตามจุดต่างๆนะว่ามีน้ำไหลหรือว่าซึมตรงไหนบ้างนะครับ วาล์วน้ำก็อยู่ตรงนี้นะ หลังใดนะท่อรั่วไม่ดีนะครับเราสังเกตแล้วคันนี้ไม่มีรอยรั่วนะครับน้ำนะฮะผ่านไปนะครับ น้ำมันเครื่องนะแนะนำ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายเสร็จหนึ่งเลย ต้องทำอะไรครับ เป่ากรองเครื่องนะครับ หรือกรองอากาศนะ เป่ากรองอากาศนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเราแนะนำให้ เป่าหรือเปลี่ยนนะครับกรองอากาศนะครับ Toyota Wish คันนี้นะฮะ FC บอกว่า สกปรกมากนะ แนะนำ ให้เปลี่ยนนะครับ จัดไปเลยนะฮะ เปลี่ยนก็ หายใจคล่องขึ้นนะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็อึดอัดเหมือนหายใจไม่สะดวกนะครับแนะนำเปลี่ยนดีกว่านะครับ ไปกิดล็อกครับ นะหลังจากที่เราดูหม้อน้ำนะเรื่อง น้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศไปแล้วนะครับ ต่อด้วย น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกนี่วิธีสังเกตนะครับ มันจะมี มินกับแม็กนะฮะ ในมินนี่คือต่ำสุดนะครับแม็กคือด้านบนนะคือ เต็มนะครับตอนนี้น้ำมันเบรกไม่ขาดนะฮะถ้าไม่ขาดแสดงว่าไม่มีรั่วซึมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าน้ำมันเบรกเนี่ยลดลงนะครับ ลดลงนะ ให้ไปดูที่ผ้าเบรกด้วยนะครับ เวลาเนื้อผ้าเบรกนะมันหายไปนะน้ำมันเบรกก็จะลดลงตามนะแต่คันนี้ service กับเราประจำนะครับช่วงลงช่วงล่างทำที่นี่หมดนะครับ คือเรารู้ว่าคันนี้ผ้าเบรกยังมีอยู่นะเป็นวิธีสังเกตอย่างหนึ่งคือให้สังเกตน้ำมันเบรกนะถ้าน้ำมันเบรกลดแสดงว่า ผ้าเบรกก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับ ต่อไป นะเป็นน้ำมัน power นะครับ น้ำมัน power อยู่ในระดับนะครับ ระดับของเขาคือ max นะ อยู่ในระดับนะไม่ได้ขาดนะครับ ต่อไปเราก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อ วัดน้ำมันเกียร์นะว่าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้สักพักแล้วนะครับตอนนี้นะก็คือจะวัด ที่ก้านไม้วัดน้ำมันเกียร์นะครับ ดึงออกมา ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวเช็ดแล้วก็ วัดลงไปใหม่นะแล้วดึงขึ้นมาใหม่นะครับ ปึ๊บ มาดูตำแหน่ง ตำแหน่งน้ำมันเกียร์นะของก้านไม้วัดเนี่ยเดี๋ยวเช็ดให้สะอาดก่อน คือตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเช็ดเลย ป้าบ เราจะมาบอก ก้านไม้วัดน้ำมันเกียร์เนี่ยนะฮะท่านจะเห็นมีสองแง่งเห็นไหมครับ มีสังเกตเลยมีแง่งด้านล่างนะหยัก แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านล่างนี่คือ เย็นนะหรือว่าคูลก็อยู่ในระดับนี้นะ แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องหรือว่าใช้ งานแล้วนะ จะอยู่ตำแหน่งนี้หรือว่าเครื่องยนต์ร้อนแล้วนะก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้คือน้ำมันเกียร์ไม่ได้ขาดนะครับผม นะคันนี้นะฮะลูกค้าบอกว่า สตาร์ทตอนเช้า สั่น สั่น สตาร์ท ตอนเช้าสั่นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีเครื่องก็จะนิ่งปกตินะครับ เบื้องต้น เราจะดูที่หัวเทียนนะครับผม เราจะเตรียมบล็อกมาถอดหัวเทียนดูนะเช็คดูนะครับ ใช้เบอร์ 10นะเปิดฝาครอบวาล์วออกมานะครับ พอเปิดออกมาเราจะเห็นหน้าตาของคอยจุดระเบิดนะ เดี๋ยวเราจะถอดหัวเทียนออกมาเช็คกันนะครับ นี่ข้างบนเป็นน็อตเบอร์ 10เราก็จะถอดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ยกคอยจุดระเบิดออกมานะครับ นะ หาถาดระวางแล้วนะครับชัดเจนนะน็อตจะได้ไม่หายนะครับ อ้าวยกออกมาดูนะครับ คอยจุดระเบิดที่เราดูนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีนะพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเรานะถอดหัวเทียนออกมาดูนะครับ จับไว้นะฮะดูหน่อยสิ อ้าวหัวเทียนนี่ ยังใหม่กิ๊บเลยนะแล้วเผาไหม้ด้านในดีมากนะครับ สูบที่หนึ่ง เราเห็นแล้วนะครับทีนี้เพื่อความชัดเจนนะครับถอดออกทั้ง4ตัวเลยนะ ถอดออกมาทั้ง4ตัวเลยนะครับ ฮะนี่เราถอดออกมาครบทั้ง4หัวแล้วนะหัวเทียนนะครับดูสภาพนะฮะ สภาพคันนี้ยังดีอยู่นะเผาไหม้ดีมากนะครับ หัวเทียนผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปนะครับผม เสียบปลั๊กคอยให้ครบทุกตัวนะครับ นะทีนี้เรามาเล่าต่อนะครับ คันนี้ นะฮะ อาการสั่นเรายังไม่เจอนะครับตอนเช้านะฮะ ทีนี้เราทำการเนี่ยหนึ่งเลยดูหัวเทียนแล้ว เกี่ยวกับระบบไฟนะระบบอากาศเอ๊ยยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ เขาเรียก ลิ้นปีกผีเสื้อนะหรือว่า คันเร่ง ลิ้นเร่งนะตรง ท่อรั่วไม่ดีเรายังไม่ได้ดูเลยนะฮะ ทีนี้เราจะเปิดนะรื้อ ท่ออากาศออกมา ดูนะครับว่าสกปรกไหมนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยฮะ แกะใหม่นะเดี๋ยวเราแกะกรองอากาศใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการ ตรวจเช็คนะฮะ สำหรับท่อ ทางเดินอากาศตรงนี้นะ ก็ต้องใช้ครีมนะเข้าไปกดด้านในแล้วดึงออกมานะครับ โยกๆนิดนึงนะ โอเค คันนี้เรามองด้านนอกนะครับ ตรงลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยนะ ถือว่าไม่ดำมากนะ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาให้ดูนะครับ ด้านในนะฮะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เครื่องยนต์ สตาร์ทตอนเช้าแล้วเดินไม่นิ่งนะ จริงๆฮะตัวนี้มีผลชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาให้ดูนะครับ หลังจากที่เรานะ หรือ ด้านหลังของ ลิ้นปีกออกมานะที่อยู่ด้านใน ท่อไอดีนะครับ สังเกตว่า เห็นไหมครับ จะมีคราบฝุ่นคราบสกปรกนะ นี่เลยนี่เดี๋ยวทำให้ดูวาบเห็นไหมครับ นี่ ทำให้ไปอุดตันนะทางเดินอากาศไม่สะดวกนะอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เครื่อง ตอนเช้าเนี่ยสตาร์ทแล้ว เครื่องไม่นิ่งนะฮะคือสตาร์ทติดอยู่แต่เครื่องเดินไม่นิ่งนะปกติสตาร์ทตึ้งรอบจะวิ่งขึ้นเลยพันกว่ารอบ เวลาอุณหภูมิได้รอบถึงจะลงมา800นะครับ นะทีนี้นะครับ วิธีการล้าง เราจะไปล้างโดยใช้มือนะครับไปดัน ตรงแกนลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยไม่ได้เลยนะ ดันเข้าไป แล้วเอามือแหย่หรือเอาทิชชู่หรือเอาน้ำยาฉีดล้างแล้วเอามือเข้าไปเช็ด ไม่ได้นะครับ พังแน่นอนนะฮะ วิธีการล้างนะฮะง่ายๆครับ ตอนนี้เราถอดออกมาให้เห็นภาพเฉยๆนะฮะ ถ้าอยู่ ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยถ้าติดอยู่ด้านในก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะว่า ไม่ต้องถอดออกมาก็ได้โดยล้างแบบไหนนะครับ ที่ไม่ต้องถอดนะฮะ ต่อไปเราจะมาบอกวิธีการล้าง ปีกผีเสื้อ แบบง่ายๆนะ ตัวนี้เราเลือกมาใช่ไหมครับแอร์โฟเสียบก่อนเลยนะเสียบกลับเข้าไปก่อนปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้อยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะ เสร็จให้เรา อีกคนนึงนะให้อีกคนนึงเดินเข้าไปในรถนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์แจ on เปิด on ยังครับ เปิดออนหรือยัง เปิดแล้วนะครับพอเราเปิดแล้ว ให้เหยียบคันเร่งจนสุดเลยเหยียบเห็นไหมตำแหน่งนี้มันจะเปิดออกนะครับพอเปิดปุ๊บ เราใช้น้ำยาล้างได้เลยครับ แล้วก็ฉีดล้างเลยนะล้างทำความสะอาดนะครับให้คนหนึ่งเหยียบค้างไว้นะถ้าปล่อยเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราปล่อยคันเร่งเมื่อไหร่ตอนไหนมันก็จะหนีบมือเราเลยนะ รีบดึงมือออกนะครับเดี๋ยวเฟืองแตกนะเฟืองข้างในแตกหลายตังเลยนะฮะรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดขาวจั๊วะขาวโบ๊ะเลยนะครับ นี่นะ ล้างสะอาดแล้วนะลองเหยียบคันเร่งสุด ปล่อย นะวิธีการล้างคือให้คนหนึ่งเหยียบคันเร่งด้านในนะ พอ ปีกลิ้นเร่งเปิดนะให้ทำการล้างนะครับถ้าเราเอามือไปล้วงนะเฟืองแตกแน่นอนนะครับ จากหลักร้อยกลายเป็นหลักหมื่นนะครับผม พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ กับงานซ่อมบำรุงนะ คราวนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะก็เช็คตามจุดต่างๆนะเราเช็คให้หมดนะตั้งแต่เบรกลูกปืนล้อนะครับ ช่วงล่างคันนี้เช็คให้หมดแล้วนะแต่เรามาบอกวิธีการ ดูแลรักษาซ่อมบำรุงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก่อนจะใส่เข้าไปนะ Air 4นะควรล้างด้วยนะครับ นี่นะครับ Air 4อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ สตาร์ทเลย สตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทปุ๊บเครื่องจะเร่งบูบนะครับเพราะอากาศเดินดีนะครับ สำหรับ Air 4ตัวนี้เราล้างให้แล้วนะครับ ดูฮะ ค่าความสกปรกนะ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เครื่องเดินนิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ การเปิดฝาครอบมาเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะ ตรงนี้เป็นกระดูกงูนะเขาเรียก ท่อกันสายไฟนะ เรายกมาดูนะครับจะเห็นรอยสีนะครับ นี่นะสีไปสีมาเดี๋ยวฟิวขาดไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เก็บความเรียบร้อยให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราใช้กระดูกปอกกระดูกงูนะแล้วก็พันด้วย เทปพันสายไฟนะครับเขาปล่อยไว้นะฮะ ไฟอาจลุกไหม้ในห้องเครื่องยนต์ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะกับงานซ่อมบำรุงดูแลรักษานะคันนี้ มาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราแล้วก็ตรวจเช็คตามจุดต่างๆนะว่าจะมีอะไรเสียหายเพิ่มเติมไหมนะครับ และอีกอาการหนึ่งที่มาคือ ตอนเช้าสตาร์ทเครื่องเดินไม่นิ่งนะครับเราทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.